สวัสดีครับ ทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตกใจหมดคุณคือใครอะคะ อันนี้คุณคือใครอะคะ
แปลงร่างแล้ว
ไม่
จอมโจรป่าละเมาะ
ไม่เคยเห็นพี่เบียร์แบบใส่หมวกอะไรแบบเนี้ย
ปลูกต้นไม้ให้พี่
อืม พี่ดำ
อืม
ตอนนี้พี่อนุสรณ์
ปลูกต้นไม้สวนนี้ของพี่อดิศร
โอ้โห อันนี้คือ
ครับผม
บริเวณ
เรียน
อดิศรบอกหนีหนีไปตรงไหนก็ไม่พ้นปลูกต้นไม้เนาะ
อืม
ประมาณนั้น
อืม
หนีไปตรงไหนก็ไม่พ้นปลูกต้นไม้อืมเรา
ว้าว อันนี้คือบริเวณสวนหน้าห้องน้ำ
ใช่
นะคะ ตรงนี้เป็นแบบมุมใครมุมมันนะคะ ช่วยกันดูแล
ว้าว ดูสวยโล่งแบบสะอาดตา
ลงน้ำนะ
อื้อหืออะแดปของที่แบบว่า อ่า เอาไปทิ้งนะครับ เป็น อันนี้เป็นโครงโครงตู้นะตู้ผ้า
มีปลาคาร์ฟกับหนูด้วยนะ
นะก็เอามาทำเป็นโครงเอาไว้
มีปลาคาร์ฟตัวใหญ่อยู่นั่นน่ะ
วางวางต้นไม้นะครับ
มันหาข้าวกินอยู่นู่นข้าวมันอยู่นู่นนู่น
มีแต่พาปลาตัวผู้นะครับ อย่างเดียวเลย
ปลาคาร์ฟอย่างเดียวเลย
อ่าพี่อันนี้สอนจัดนะครับครัว อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรพี่ สวนหน้าห้องน้ำ
เดี๋ยวนั่งนะ
อือหือ
อดีสอนจัดดีดีเดย์จัดไว้ เราจัดต่อ
ใช่ สวนหน้าห้องน้ำปุ๊บก็ตกแต่ง
ดีเดย์เอาไปกินข้าวต้มกลางวันอยู่
<laughs> หัวห้อนมาเนาะกินข้าวต้มกลางวันเนี่ย
อืมกลางวันเขาต้องไปกินข้าวต้มกลางวัน
พี่ฝากเขาซื้อมาให้หน่อยได้ไหมข้าวต้มกลางวันเนี่ย
ฮะได้
ฝากซื้อมาให้หน่อย
ได้เจ้าเจออะไรบ้าง
โอเค อ้าวพี่นกทำอะไรนะพี่นกนะ
อืมไปไปไป
พระเอกทำอะไรนะพระเอก
โอเคไปอุดรทำอะไรน่ะ
อื้อหือรถติดเครื่องเสียง
เจ๊
ตายแล้วมั้งอันนี้
โอเค
จริงว่าหยาถ้ามาผูพี่หยานะ
มันไม่ลงดินมันก็เลย
แน่มันหามันมาถือดิน
ถ้าบถูกดิน
นะครับอืมนะครับ
เรียบร้อย
อยู่ร้อยว่าไงโอ้สวยอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับบริเวณหน้าบ้านนะก็ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับทุกอย่างก็น่าจะลงตัวเร็วๆนี้นะครับอ่าได้ปลูกต้นไม้หน้าบ้านให้มันสวยก่อนวันนี้นะครับนะฮะร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมเอานี่เลย ทุกคนพร้อมแล้วไปเดี๋ยวเราไปในครัวกันอ่ะ นี่เอาไป
โอ้คุ้มนะปะเอาอีโม่มาก่อนนะ
เอาอีโมงได้ไอ้อีโมงเราจะปลูกตรงนี้ ลุยลุยอืมเริ่มเย็นแล้วเอาทุกคนพระเอกช่วยไหมฮะ
คนไทย
ฮะ
คนไทย
คนไทยบอกโจ๊กอยู่คนไอ้อยู่ข้างหน้าไหมบอกโจ๊กอยู่ข้างไหมบอกโจ๊กอยู่ข้างห้องน้ำโอเคกันนะเดี๋ยวมาลุยกันนะครับ ตรงนี้ จะเปลี่ยนแปลงนะฮะในลักษณะไหนเดี๋ยวมาลุยกันตอนเย็นนะครับ โอเค สวัสดีครับ